พลิกพลิกให้ได้พลิกเออพลิกพลิกไปพลิกไป เออพลิกพลิกให้ได้พลิกให้ได้พลิกไปพลิกไปพลิกไปใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงไปไปเอาตัวไปน้ำนี่เปียงเอาดากไปน้ำเอาดากไปน้ำมันไปแตะหัวเว้ยไปพลิกไปพลิกพลิกเออใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วไปอีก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 เอาอีกเอาอีกเอาเอาอีกอันหนึ่งสองสามไปอีกลูกไปอีกไปอีก <laughs> ไปอีกไปไปเอาขาไปน้ำเออคือบอกไป อยากพลิกพลิกพลิกเอาพลิกไปไปพลิกบึ๊บบึ๊บบึ๊บโอ้ยเอาไหมเอาไหมบึ๊บบึ๊บบึ๊บพลิกลูกพลิกให้ได้พลิกให้ได้เก่งเก่งมากค่ะเก่งมากค่ะเอาอีกเอาอีกไปอีกไปพลิกให้ได้พลิกบ่ได้บ่ต้องนอนขึ้นนี่เอาอีกเอาอีกเอาอีกพลิกอีกค่ะแม่พลิกให้ได้ให้ได้โอ้ยเหลือน้อยเดียวเอาไหมตึมตึมโอ้ยเอาอีกเอาอีกพลิกใหม่ให้มันได้เออบ่ได้บ่ต้องนอนพลิกใหม่ให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้เออตึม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 ยายดีได้บ่อุ้ยไม่หยอกดอกพลิกให้ได้พลิกดีๆพลิก ผู้ใดหยอกเอาพลิกคือเห็นจังสั่นเอาก็เห็นจังสั่นก็เห็นจังสั่นหยอกดินั่นโอ้หยอกดินั่นโอ้หยอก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 โอ้หยอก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 มันมีแฮนด์พลิกแล้วพลิกไปพลิกเมียเมียแล้วพลิกให้ได้เอาไหมเจ้าของสิสี่เดือนแล้วพลิกว่าได้เป็นจังไดพลิกให้ได้สู้สู้อ่ะโอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้ยเอาไหมเอาไหมเออแห้ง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 พลิกไปเอาขาไปน้ำเอาขากับดากไปน้ำเอาขาไปน้ำเออให้ได้ให้ได้อีกหน่อยนึง เอาพลิกไหมพลิกไหมพลิกลูกป่ะป่ะทางผีลูกไปทางผีมาพลิกมาพลิกมาพลิกพลิกพลิกอ่ะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอุ้ย <laughs> เอาพลิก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 เร็วเร็วเออใกล้แล้วให้มันได้ให้มันได้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ้ที่นอนมันนิ่มคนบอกที่นอนมาแข็งติลูกที่นอนมาแข็งติเอาไหมหนึ่งสองสามเอาเร็ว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 เอาให้ได้ให้ได้บ่ได้อย่านอนเด้อพลิกให้ได้บ่ซอยเด้อเฮ็ดเองโลดพลิกเองโลดบ่ซอยบ่ซอยแน่นอนพลิกให้ได้ซอยเหลือเจ้าของไปละอยากพลิกแห้งอยากพลิกแห้งมาป้าจับมาป้าจับมามามาป้าจับอยู่ป้าจับอยู่สันโอ้ยล่ะอยากพลิกอีล่ะอยากพลิกป้าจับสันป้าจับเออไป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 อยากพลิกพลิกแห้งขึ้นมาลูกขึ้นมาเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นลูกเงยหน้าขึ้นเออเงยหน้าขึ้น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 เออโอ้ดีใจมากอยากพลิกอยากพลิกดีใจหลายในพลิกดีใจหลายเป็นไหนเป็นไหนบอกความรู้สึกดูเป็นไหนเป็นไหนได้พลิกแล้วเป็นไหนอ่ะบอกความรู้สึกมาบอกความรู้สึกมาเด้อเป็นไหนป้าจับป้าจับมาถ้าเป็นอยากพลิกป้าจับป้าจับเป็นไหนเป็นไหนมันเป็นไหนเฮ้อเป็นไหนในพริกกับเป็นไหนเป็นไหนพลิกเองก็บ่เป็นเออตึมตึมไงตึมตึมตึมมาตึมมาไงไปไงไปมาโอ้ยับขึ้นมาลูกเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นลูกเงยเงยหน้าขึ้นเออเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นเมียไปเงยหน้าขึ้นลูกเงยหน้าเงยหน้าเงยหน้าเมียไปเมียไปเงยหน้าเงยหน้าเออมามามาอ่ะอ่ะเมียเมียแล้ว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 โอ้ยยังสีดันกึ่งจึงกึ่งจึงอยู่พอแล้วค่ะเมียบ่ลูกเมียบ่